สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าว ผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษา เทศบาลนครแม่สอดในช่วงนี้ เชิญทุกท่านติดตามรับชมข่าวค่ะ เทศบาลนครแม่สอดต้อนรับคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการผังเมือง และการใช้พื้นที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติ เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนบนถนนสายตากแม่สอดนับ10ราย เนื่องจากฝนตกถนนลื่นทำให้ต้องปิดถนนนานกว่าชั่วโมง เพื่อทำการช่วยเหลือ อุทาหรณ์เตือนระมัดระวังไม่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการซ่อมไฟฟ้า ลูกน้องคาแคร์ซ่อมแซมเองถูกไฟดูดเสียชีวิต จังหวัดตากเตรียมจัดสัมมนาทางวิชาการเพื่อส่งเสริมความรู้ด้านการลงทุนและการค้าในพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษตากค่ะ จังหวัดตากเตรียมจัดสัมมนาทางวิชาการเพื่อส่งเสริมความรู้ด้านการลงทุนและการค้าในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากในวันศุกร์ที่ 8 พฤษภาคม 2558 ที่ศูนย์การแสดงสินค้าและส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอด โดยผู้บริหารเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จัดสัมมนาทางวิชาการเพื่อส่งเสริมความรู้ด้านการลงทุนและการค้าในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก แม่สอด พบพระ แม่ระมาด ทั้งนี้เพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ เชิญชวนให้ หน่วยงานต่างๆ ภาคเอกชนและประชาชนที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมในวันดังกล่าว ดังนั้นทางผู้ว่าราชการจังหวัดตากจึงขอเชิญนักลงทุน นักธุรกิจ พ่อค้า ผู้ประกอบการ และประชาชนทั่วไป เข้าร่วมการสัมมนาทางวิชาการ เพื่อส่งเสริมความรู้ด้านการค้า การลงทุน ในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก เพื่อส่งเสริมการลงทุน BOI ที่จะได้มีการให้ความรู้กับผู้เข้าอบรม ด้านสิทธิพิเศษ สิทธิประโยชน์ ที่จะได้รับ หากมีการลงทุนในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ตลอดจนการยกเว้น ลดหย่อน หรือผ่อนปรนในการลงทุนในพื้นที่ การสัมมนาครั้งนี้จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษมาร่วม เช่น BOI สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สภาพัฒน์ สภาหอการค้า และสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย รวมทั้งสภาหอการค้าและสภาอุตสาหกรรม 17 จังหวัดภาคเหนือ ส่วนราชการทุกส่วนราชการ และรัฐวิสาหกิจทุกแห่ง โดยในงานนั้นยังจะมีการเปิดบูธของ BOI สำนักงานคลังจังหวัดตาก สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดตาก ชมรมธนาคาร SME 3 ด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตาก ด่านแม่สอด สำนักงานโยธาธิการ และผังเมืองจังหวัดตาก และโอท็อปของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตาก ในการจัดงานครั้งนี้ ดร.ชัยยา ยิ้มวิไล กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ดร.วิษณุเครืองาม ได้เดินทางมาเป็นประธาน เปิดงาน และยังให้เกียรติบรรยายพิเศษ เรื่องการส่งเสริมการลงทุนและธุรกิจที่เหมาะสมต่อการลงทุนในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก เพื่อแนะแนวทางและให้ความรู้กับการลงทุน และจะมีการสัมมนาร่วมกัน โดยมีวิทยากรจากสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสภาพัฒน์ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน BOI และธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม SME สาขาตาก โดยมีการบรรยายตั้งแต่ความเป็นมาของการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษ สิทธิประโยชน์ที่พึงจะได้รับ วิธีการขอรับสิทธิประโยชน์ในการลงทุนในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก การจัดกิจกรรมกลุ่มเป้าหมายที่จะส่งเสริมการลงทุน และการขอรับการส่งเสริมการลงทุนสำหรับนักลงทุน หรือนักธุรกิจรายใหม่หรือรายเดิม นอกจากนี้ยังมีการเปิดนิทรรศการและให้คำปรึกษาด้านการลงทุนในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก แม่สอด พบพระ แม่ระมาด นอกจากนี้ นายอูหลวยกัวอู ผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดี พม่า และคณะภาคราชการและเอกชนจังหวัดเมียวดี จะเดินทางมาร่วมงาน ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดี ยังจะได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการค้า การลงทุนในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษเมียวดีอีกด้วย การจัดสัมมนาครั้งนี้ เพื่อเตรียมการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ASEAN Economic Community AEC บนเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจถนนสายตะวันออกถึงตะวันตก East West Economic Corridor EWEC ซึ่งแม่สอดตากและเมียวดีพม่า เป็นประตูด่านชายแดนที่สำคัญ และยังเป็นบ้านพี่เมืองน้อง Sister City อีกด้วย ซึ่งการจัดสัมมนาทางวิชาการ เพื่อส่งเสริมความรู้ด้านการลงทุนในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก เพื่อส่งเสริมการลงทุน BOI เตรียมความพร้อม และเพิ่มศักยภาพมุ่งสู่ AEC นักธุรกิจ นักลงทุน ผู้ประกอบการ และผู้เข้าร่วมงานจะได้รับประโยชน์อย่างมาก เพราะผู้มาร่วมงานในครั้งนี้ เป็นผู้ที่มีความรู้และประสบการณ์อย่างมากในเรื่อง การค้า การลงทุน BOI เทศบาลนครแม่สอดต้อนรับคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการผังเมืองและการใช้พื้นที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติค่ะ ที่ห้องประชุม AEC ชั้น 2 เทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด นายกันกันนิน รองนายกเทศมนตรี ว่าที่พันตรีไพฑูรย์ ปริญญาธรรมกุล รักษาการผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงาน และเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอด ต้อนรับคณะกรรมาธิการวิสามัญที่นำโดย คุณหญิงทรงสุดายอดมณี ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพร้อมคณะ 13 คน ที่ได้เดินทางมาศึกษาดูงาน พื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ได้ให้การต้อนรับและให้ข้อมูลแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับศักยภาพและความพร้อมของเทศบาลนครแม่สอด ในการเข้าสู่การเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ หลังจากนั้นได้เดินทางลงพื้นที่ด้านเศรษฐกิจ การค้า การอุตสาหกรรม การพาณิชยกรรม การบริการ สังคมและวัฒนธรรม ของอำเภอแม่สอดต่อไป อุทาหรณ์นี้เตือนให้ระมัดระวังคนที่ไม่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการซ่อมแซมไฟฟ้า ลูกน้องร้านคาแคร์ซ่อมแซมเอง ถูกไฟดูดจนเสียชีวิตค่ะ ร้อยตำรวจเอกพงศกรธนวัง ร้อยเวรพนักงานสอบสวนรีบรุดลงที่เกิดเหตุ พร้อมหน่วยกู้ชีพกู้ภัยเทศบาลนครแม่สอด และเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแม่สอด หลังได้รับแจ้งเหตุ มีคนถูกไฟฟ้าดูดเสียชีวิต ที่เกิดเหตุเป็นร้านคาแคร์ ทำความสะอาดล้างสีรถยนต์ หน้าที่ทำการหน่วยบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอด ในที่เกิดเหตุพบศพแรงงานชาวพม่าชื่อ นายโอตู่อายุ 17 ปี นอนเสียชีวิตอยู่ด้านหลังอาคารเพิงพักร้านคาแคร์ เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าได้รีบทำการตัดกระแสไฟฟ้าในจุดที่เกิดเหตุทันที ผู้เห็นเหตุการณ์ซึ่งเป็นแรงงานชาวพม่าด้วยกัน ให้ข้อมูลว่านายโอตู่ได้เข้าไปซ่อมแซมไฟหรือแผงควบคุมไฟ และดึงสายไฟที่หย่อนให้ตึง แต่สายไฟฟ้าได้ไปกระชากติดสังกะสีทำให้เกิดกระแสไฟฟ้ารั่ว ทำให้นายโอตู่ถูกไฟดูด อีกทั้งได้มีกระแสไฟรั่วภายในอาคารเพิงพัก ขณะที่นายอนุวัฒน์อ่อนนุ่มอายุ 52 ปี เจ้าของร้านพร้อมบิดาได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือจากคนงานภายในร้าน จึงเข้าไปทำการช่วยเหลือลูกน้องคนงาน โดยที่ไม่ทราบว่าภายในที่เพิงพักมีกระแสไฟรั่วอยู่ทั่วตัวอาคาร จึงถูกกระแสไฟดูดได้รับบาดเจ็บอีก2 ราย เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยจึงได้รีบนำส่งโรงพยาบาลแม่สอดไปก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนนายโอตู่แรงงานชาวพม่านั้น เจ้าหน้าที่ทำการช่วยเหลืออย่างเต็มที่ แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้ จึงฝากเป็นอุทาหรณ์ให้ผู้ที่จะทำการซ่อมแซมอุปกรณ์ไฟฟ้า หากไม่มีความเชี่ยวชาญ ก็ต้องติดต่อช่างผู้เชี่ยวชาญมาทำการซ่อมแซมดีกว่านะคะ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตัวท่านเองค่ะ เกิดอุบัติเหตุ รถชนกันบนถนนสายตากแม่สอดนับ10ราย เนื่องจากฝนตกถนนลื่นทำให้ต้องปิดถนนนานกว่า1ชั่วโมง เพื่อทำการช่วยเหลือค่ะ เมื่อวันที่ 26 เมษายน 2558 ที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรพะวอ ตำบลพะวอ อำเภอแม่สอด จังหวัดตากร่วมกับหน่วยกู้ภัยในพื้นที่ ได้ปิดถนนสายอำเภอเมืองตากถึงแม่สอด เป็นเวลากว่า1ชั่วโมง หลังจากเกิดอุบัติเหตุ รถยนต์ชนกัน3คันรวด ระหว่างรถทหารจากกองกำลังนเรศวร รถยนต์ตราโล่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรพะวอ และรถยนต์กระบะนิสสันนาวาร่า สีดำป้ายแดง ระหว่างทางใกล้กับบ้านมูเซอร์ กิโลเมตรที่ 55 ตำบลด่านแม่ละเมา เขตอำเภอแม่สอด มีผู้ได้รับบาดเจ็บ1คนชื่อ นางสาววาสนาคำชาว อายุ 24 ปีชาวจังหวัดเชียงใหม่ ขณะที่รถยนต์นิสสันได้รับความเสียหายอย่างหนัก ตามด้วยรถกระบะ รถโล่ ที่ใช้ในราชการตำรวจ จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถยนต์กระบะนิสสันกำลังเดินทางไปอำเภอแม่สอด แต่ระหว่างทางมีฝนตกลงมาทำให้รถลื่น เสียการทรงตัวหมุนไปชนกับรถตำรวจ ที่กำลังกลับไปยังจุดบริการประชาชนที่ดอยมูเซอร์ และเสียหลักไปชนกับรถยนต์ทหารของกองกำลังนเรศวรที่กำลังไปจุดบริการประชาชนบริเวณดอยรวกทำให้รถแต่ละคันได้รับความเสียหาย นอกจากนี้ยังมีอุบัติเหตุอีกจำนวนนับ10ราย และผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหลายรายอันเนื่องมาจากฝนตกถนนลื่น องค์การบริหารส่วนตำบลคีรีราษฎร์อำเภอพบพระ จัดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดประจำปี 2558 ค่ะ ที่บริเวณสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลคีรีราษฎร์อำเภอพบพระจังหวัดตาก นายชัชวาลแสงจ้า เป็นประธานปิดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดประจำปี 2558 โดยมีนายสนิทดาวงศ์ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลคีรีราษฎร์เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขัน เพื่อส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และห่างไกลยาเสพติด เพื่อสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่คณะ มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้จักการให้อภัย เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะการเล่นกีฬาแก่เยาวชน และประชาชน และได้เริ่มทำการแข่งขันมาตั้งแต่วันที่ 24 จนถึงวันที่ 26 เมษายน 2558 โดยได้มีการแข่งขันกีฬาหลายประเภท อาทิ ฟุตบอลชาย เซปักตะกร้อชาย เปตองชายและหญิง วอลเลย์บอลหญิง โดยได้รับเกียรติจากนายชานนท์โชคคคนันท์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคีรีราษฎร์เป็นผู้มอบรางวัลให้กับนักกีฬา น้ำใจหลั่งไหลช่วยผู้พิการอำเภอแม่สอด โดยคนแม่สอดค่ะ สืบเนื่องจากเรื่องราวของนายนาราธิปลังกาตะอายุ 37 ปี อยู่บ้านเลขที่ 125 หมู่ 2 ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ที่ได้เกิดอุบัติเหตุตกต้นมะพร้าวมากว่า 4 ปี เป็นเหตุให้ต้องพิการเดินไม่ได้ ครอบครัวยากจน ขณะนี้อาศัยอยู่กับยาย แม่และลูกสาวอีก2 คน โดยมีความต้องการรถเข็นคนพิการ หลังจากที่ได้มีข่าวออกไป ก็มีน้ำใจหลั่งไหลไปช่วยเหลือเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็น กลุ่มอาสาสมัครเทศบาลนครแม่สอด สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากเขต1 สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด กลุ่มพัฒนาบทบาทสตรีนครแม่สอด และยังมีน้ำใจจากประชาชนชาวจังหวัดตากอีกหลายสายที่ได้ส่งมาช่วยเหลือนายนาราธิปลังกาตะ และยังสามารถส่งมาได้อย่างต่อเนื่อง สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 087 200 0112 หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกา และสุดท้าย 21 นาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอด ดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ